ต่อกันที่ข่าวน่าแสดงความยินดีด้วยนะครับกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงนะครับ เป้วงมายเขาเป็นคุณพ่อป้ายแดงแล้วนะ
อือฮึ
นะฮะล่าสุดภรรยาสาวนะครับน้องกรศิภูตาเนี่ยคลอดลูกฝาแฝดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเป้ต้องรีบพาภรรยาไปแอดมิดเป็นการด่วนเลยนะครับแล้วก็คุณหมอเนี่ยได้ให้ยาระงับคลอดไว้ก่อนแล้วก็ให้ออกซิเจนไปก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยเป็นห่วงกันเยอะเลย
ตอนนั้นก็หลายคนก็เป็นห่วงว่าถึงขั้นแบบต้องให้ยาระงับคลอดให้ออกซิเจนคุณแม่นะฮะก็กลัวว่าจะได้รับผลกระทบต่อลูกในท้องหรือเปล่านะฮะ
เกิดอะไรยังไงขึ้นใช่ไหม
แต่ล่าสุดต้องบอกว่าไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงแล้วใช่ไหมฮะ เพราะว่าตอนนี้คือปลอดภัยทั้งคุณแม่แล้วก็น้องฝาแฝดเลยนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้เป้เองเขาก็ได้โพสต์ภาพนะฮะเหมือนเผยโฉม ลูกชายฝาแฝดเนี่ยให้ได้เห็นกันเป็นครั้งแรก
ฝาแฝด ตั้งชื่อเท่มากเลยนะสมกับที่พ่อเป็นศิลปินเลยนะครับตั้งชื่อว่าน้องมิวสิกกับน้องลิลิกนะฮะก็เป็นสองสิ่งที่ทำให้เพลงเนี่ยสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่เลยทั้งดนตรีแล้วก็เนื้อร้องนะครับ
มี music แล้วก็มี lyric ใช่ไหม
ลิลิกกับมิวสิกนี่แหละนะฮะเขาก็โพสต์ภาพแล้วก็แคปชั่นบอกว่าสวัสดีครับพวกเรามิวสิก and ลิลิกจากครอบครัว KP Family ครับ ก็ให้ลูกๆมารายงานตัวกันนะฮะคนก็เข้าไปแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันเยอะเลยนะฮะก็ยินดีกับพ่อเป้ด้วยเป้วงไม้
อุ้ยแขนขายาวดีมากเลยอ่ะคือต้องสูงอ่ะคือได้พ่อจริงๆอ่ะ
ยาวมากอ่ะขายาวมาก
คือได้พ่อมากจริงนะฮะไม่แน่ใจว่าคนไหนมิวสิกคนไหน lyric นะฮะ
น้องฝาแฝดนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับ
โอ้นิ้วยาวนี่คือเหมาะกับเล่นกีตาร์เลยนะ นิ้วมือเนี่ยคือแบบโอ้โหจับกีตาร์ได้ผิวแน่ๆนะฮะ
ได้พ่อมาเยอะได้พ่อมาเยอะตัวสูงโปร่งสูงยาวเข่าดี นะฮะ
ก็ยินดีด้วยนะฮะกับพี่เป้วงมายกับภรรยานะฮะ